ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ เป็นหน้าร้านใหม่สาขาใหม่นะคะของว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ คลิปตัวนี้จะเป็นคลิปภาพนิ่งสต็อกสินค้าที่ยังว่างอยู่ประจำวันที่ 2 นะคะ 2 มีนาคม 2565 ค่ะ รอบเย็นนะคะ รอบ 6 โมงเย็นค่ะ อัปเดตสต็อกวันนี้นะคะ เริ่มจากอุปกรณ์ต่อพ่วงตัว ยกล่องนะคะ ยกล่อง PPK ค่ะ ใส่ตั้งแต่ 34 แรง 34 แรงจนถึง 40 แรงนะคะ มาพร้อมกับใบ 22 นะคะ มาพร้อมกับใบ 22 ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 15,900 บาทนะคะ ความยาวของ โครง เมตร 70ค่ะ 1 เมตร 70 เซนนะคะ ค่ะ 15,900 บาทค่ะ มาดูรถกันนะคะ รถที่จอดอยู่ฝั่งนี้คันนี้ว่างค่ะ เป็นคูโบต้า L4508 DI Special นะคะ DI Special คันนี้ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะ อุปกรณ์ดันหน้า ตัวรถดันหน้าแล้วก็ผาน 5 นะคะ ผาน 5 ตาช้างค่ะ ราคานี้ เก็บเช็ครั่วซึมให้นะคะ เก็บเช็ครั่วซึมให้ค่ะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเคลือบเงาให้แล้วค่ะ ก็คือได้ราคานี้นะ หากจะทำสีหรือทำเพิ่มเติมอะไรยังไงก็โทรเข้ามาคุยรายละเอียดได้นะคะ นอกเหนือจากรายการที่ ราคาทางร้านตั้งไว้นะคะ ก็คือ 289,000 บาท เคลือบเงาเปลี่ยนถ่ายของเหลว แล้วก็เช็ครั่วซึมให้ค่ะ รวมส่ง 300 กม.นะคะ แล้วก็มีโรตารี่ค่ะที่วางอยู่ตรง ตะเข็บชายแดนตรงนี้เนาะ ค่ะ เป็นสยามสโตล่าขนาดเมตร 60ค่ะ ราคาอยู่ที่ 46,000 บาทนะคะ สโตล่า เมตร 60 46,000 บาทนะคะ มีตัวยอยปั่นเพลาปั่นให้ด้วยค่ะ แถมฟรีนะคะ แล้วก็จะมีของโชคชัยค่ะ บริษัทโชคชัย CAM นะคะ ขนาด1เมตร80ค่ะ1เมตร80ราคาอยู่ที่53,000 บาทค่ะ 53,000 บาท พร้อมเพลาปั่นนะคะ เป็นสีแดง หากลูกค้าสนใจสีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นสต็อกเก่าค่ะ ขายอยู่ที่ 50,000 บาทถ้วนนะคะ เมตร 80เหมือนกันค่ะ มีเพลาปั่นให้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ด้านหลัง ค่ะแมคโครคันนี้ขายไปด้วยแล้วก็ใช้งานใน หน้าร้านของเราไปด้วยนะคะ K อะไรเนี่ย KX 913 ค่ะ ราคา 335,000 บาทนะคะ 335,000 บาทค่ะ ราคาก็เข้ามาชมมาคุยมาทดลองใช้งานดูแล้วก็ต่อรองกันได้นะคะ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรศัพท์กันไว้ก่อนนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ 085-087-6581 ค่ะ เบอร์เดิมเบอร์หลักเบอร์เดียวนะคะของเฮียนะคะ จ้ะ แล้วมาดูหน้าร้านฝั่งนี้กันค่ะ อันนี้ตอนนี้ร้านปิดแล้วนะคะ ร้านปิดแล้วเปิด 7 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ หน้าร้านตัวนี้เป็นตัวขุดมัน ตัวขุดมันตัวนี้ขายดีใช้ดีมากค่ะ เป็นของกู่หลินนะคะ ใช้ตั้งแต่ 30 แรงจนถึง 40 แรงได้ค่ะ ราคา 9,900 บาทนะคะ 9,900 บาทค่ะ ถ้าตัวใหญ่ 14,900 บาทค่ะ ใส่ 40 45 แรงจน แล้วก็ 50 แรง ใส่พวกรถไถฟอร์ดก็ได้ค่ะตัวใหญ่ แล้วก็ตัวนี้เป็นของ SPK ค่ะ SPK 12,500 บาทค่ะ ใส่ 40 แรง 45 แรง 50 แรงก็ได้ค่ะ ค่ะ มาดูรถแถวแรกกันนะคะ คันแรกเป็นคูโบต้า L4708 คัน คานโค้งนะคะ ราคา 370,000 บาทนะคะ 370,000 บาทค่ะ ได้ตัวรถ ใบดัน ค่ะ แล้วก็ผาน3แล้วก็ผาน3ค่ะ ได้ผาน3นะคะ ราคา 370,000 บาท ทำอะไรบ้าง เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวค่ะ แล้วก็เคลือบเงาให้ส่งฟรี 300 กม.ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรเลยนะคะว่าอยากให้ทำนั่นทำนี่เพิ่มเติมคิดราคายังไงเพิ่มเติมยังไงค่ะ มาดูคันที่2นะคะ เป็นคูโบต้า L 4508 DI นะคะ 4508 DI คันนี้ 289,000 บาทนะคะ คันนี้ก็สภาพสวยค่ะ เคลือบเงาไว้ให้แล้ว แล้วก็ ราคานี้เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็ ผาน6นะคะผาน6ตัวนี้ค่ะ ผาน6ตัวนี้ ค่ะ เช็คระบบไฟให้นะคะเช็คระบบไฟให้ค่ะ ยางหลัง ยางใหม่นะคะยางสวย ค่ะ เบาะตอนนี้ยังไม่ทันได้เปลี่ยนให้ค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเบาะใหม่ให้นะคะ4508 DI ค่ะ 289,000 บาท ค่ะ มาดูคันที่3ของแถวนี้นะคะเป็น 4508 DI ค่ะ ตัวนี้เป็น ราคาตามสภาพ อยู่ที่ 250,000 บาทนะคะตัวนี้ตามสภาพยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยค่ะสีเดิมๆเดิมๆค่ะยังไม่ทันได้ทำอะไรนะ ค่ะ 250,000 บาทค่ะหากเก็บสีเก็บเช็คทุกอย่างเก็บสวยค่ะบวกสีบวกงานเคลือบเงานะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 275,000 บาทค่ะ ระบบไฟระบบรั่วซึมค่ะ พวกรั่วซึมพวกกองต่างๆนะคะ ลูกมงลูกหมากค่ะ ระบบไฟ ค่ะเช็คเครื่องต่างๆนะคะ 275,000 บาทค่ะเช็คพร้อมใช้บวกสีค่ะ มาคันนี้เป็นยันม่าค่ะ ยันม่าคันนี้ ขายตามสภาพอยู่ที่ 165,000 บาทนะคะ EF 352T ค่ะ EF 352T คันนี้มีเล่มทะเบียนนะคะมีเล่มทะเบียนค่ะ ค่ะ เป็นหลังคาเหล็กนะคะคันนี้เป็นหลังคาเหล็ก ค่ะ 165,000 บาทค่ะตามสภาพส่วนราคาบิ้วเก็บตัวนี้โทรเข้ามาสอบถามทางร้านได้นะคะ ค่ะ คันถัดไปเป็นคูโบต้า L3408 ค่ะ คันนี้เดิมๆเดิมๆจากเจ้าของค่ะ ค่อนข้างที่จะช้ำนิดนึงนะคะ ตัวนี้ ราคา 165,000 บาทค่ะหลังคาผ้าใบ ตามสภาพก่อนนะคะตามสภาพก่อน 165,000 บาทค่ะตัวรถใบดันแล้วก็ผานพวนค่ะ เครื่องจะหลวมหน่อยนะคะราคานี้เครื่องจะหลวม ค่ะหากเก็บเช็ดแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทถ้วนค่ะ หรือโทรเข้ามาคุยกันได้นะคะ แล้วก็มาคันต่อไปเป็นยันมา EF 352T EX ค่ะตัวรถใบดันผานพวน คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนค่ะตามสภาพอยู่ที่ 185,000 บาทค่ะ 185,000 บาทไม่มีเล่มทะเบียนนะคะ ยันมา 352 TEX ค่ะ คลิปนี้จะเป็นภาพนิ่งนะคะ เป็นคลิปภาพนิ่งค่ะ ไลฟ์ตอนเย็นค่ะ ตะวันกำลังจะตกดินนะคะ อัปเดตสต็อกหน้าร้านนะCF ทุกท่านที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามช่องของเราก็อย่าเพิ่ง บ่นนะ อย่าเพิ่งบ่นนะ ว่าทำไมไม่เอารถไปทำคลิปทำไมเป็นภาพนิ่งเนาะค่ะ มันก็จะมีทั้งรถทำคลิปค่ะ รถที่เอาออกไปทำคลิปไถ ให้ชมค่ะ กับภาพนิ่งแบบนี้ค่ะ อัปเดตสต็อกหน้าร้านนะจ้า คันนี้มาเป็นคูโบต้า L2808 ค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็ ผานพวน แต่ว่าตอนนี้ผานพวนไม่ได้ประกอบไว้นะคะ ราคา 185,000 บาทค่ะ ตัวนี้รถสวยค่ะ เดิมๆ ยังไม่ทันได้ทำอะไรค่ะ มาคันถัดไปค่ะ เป็นคูโบต้า L38 3408 DT ค่ะ คูโบต้า L 380 3408 ค่ะ ตัวนี้เครื่องดีค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ยางหลังดี ยางหน้า 60% ใบดันหน้ามีผุค่ะ ตำหนิอยู่ที่ กระบอกซีล กระบอกใบมีดนะคะ กระบอกใบมีดเราเปลี่ยนมันก็หายค่ะ ราคาตามสภาพตอนนี้อยู่ที่ 185,000 บาทค่ะ หากเก็บสภาพจะอยู่ที่ 200,000 นิดๆนะคะ รวมส่งค่ะ เครื่องดีค่ะคันนี้ จะ ตำหนิแค่กระบอกตรงนี้แหละ ค่ะ มาคันถัดไปค่ะ เป็นคูโบต้า L4018 ค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็ผานพวนค่ะ ผานพวนน่าจะตาช้างนะคะ เดี๋ยววนไปดู เก็บสภาพพร้อมใช้ค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้ มีติดกันชนหน้าเพิ่มให้ลูกค้านะคะ ติด ไม่ใช่สิ กันชนนี้มันมากับเขาอยู่แล้ว ไม่ใช่ของทางร้านค่ะ มันมากับเจ้าของเดิมอยู่แล้วค่ะ มาจากศูนย์เขาอยู่แล้วเนาะ เกือบบอกผิด ค่ะ คันนี้สเปคก็คือ เคลือบเงาค่ะ เคลือบเงาให้แล้วค่ะ เคลือบเงาก็เหมือนใหม่เลยค่ะ เคลือบเงาแล้วก็เก็บสภาพพร้อมใช้ให้แล้วค่ะ ราคาอยู่ที่ 390,000 บาทค่ะ L4018 นะคะ รถปี 61 ค่ะ ไม่นิดเดียวค่ะ ไม่นิดเดียว ยางใหม่4เส้นนะคะ ยางใหม่4เส้น ค่ะ ยางใหม่4เส้น มาพร้อมกับผานพวน DH 22/5 นะคะ ก็คือใบ 22 ค่ะ ของตาช้างนะคะ แม่ขายของอยู่พลิกพลิกพลิกเร็วมันจะไหม้ก่อน ค่ะ มาต่อค่ะ ลูกก็กำลังกวน ก็จะมีอิซากินะคะ อิซากิคันนั้น ค่ะ 55,000ค่ะ ขายตามสภาพเป็นพวกรถเก่านอกนะคะเผื่อเอาไปเข้าตามร่องสวนต่างๆเนาะ ค่ะ แล้วก็จะมี 3408 3408 DT ตามสภาพอยู่ที่ 175,000 บาทค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็ผานพวนค่ะ ก็มาต่อกันที่ 3608 ค่ะ 36 วันนี้นะมีคันเดียวค่ะ 36 วันนี้มีคันเดียว ตัวรถใบดันแล้วก็ผานพวนนะคะ ตัวรถใบดันผานพวนราคาตามสภาพ อยู่ที่ 265,000 บาทค่ะ 265,000 บาทนะคะ หากเก็บสภาพพร้อมใช้บวกงานสีบวกเคลือบเงาจะอยู่ที่ 285,000 บาทค่ะ คันนี้ 4065 อุดรธานีค่ะ ค่ะ คันสุดท้ายค่ะเป็นแมสซี่ค่ะ เงิน100,000ได้ทอนนะคะแมสซี่คันใหญ่ๆตัวยักษ์ๆค่ะ ตัวเท่ากันกับฟอร์ดค่ะ แต่ทางร้านทางเราไม่มั่นใจว่ามันเป็นรถกี่แรงนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยถนัดแมสซี่เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าความสูงสเปคอะไรต่างๆ เทียบเท่ากับฟอร์ดพวกอะไรก็สามารถใช้ของฟอร์ดได้เลยนะคะ เทียบกับฟอร์ดได้เลย ค่ะ ราคาอยู่ที่ 95,000 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งค่ะ ราคานี้ย้ำนะคะ ไม่รวมค่าจัดส่ง ส่วนคันอื่นๆ ส่งฟรี 300 กม.นะ ค่ะ ตัวรถ แล้วก็ผาน ตัวรถแล้วก็ผานค่ะ ผาน 6 ใบค่ะ ตัวรถผาน 6 ใบ ค่ะ 95,000 บาทนะคะ 95,000 บาทแมสซี่ค่ะ ค่ะ หน้าร้านค่ะ พวกนี้ก็เป็นอุปกรณ์มือสองนะคะ มุมนี้ค่ะ เมตร 80 2 เมตร 2 เมตร 20ค่ะ แล้วก็มีเก่านอก คันนี้มากับโรตารี่ค่ะ 39,000ยังอยู่นะคะ 39,000ยังอยู่ YM 1100ค่ะ 39,000ตัวรถแล้วก็โรตารี่ติดขับได้ปกติค่ะตำหนิยางแตกนะคะ ยางแตกฝั่งขวาค่ะ ส่วนคันนี้เป็นL 1500ค่ะ คันนี้ แม่ค้าไม่มั่นใจแม่ค้าลืมถามเฮียนะคะว่าแกขายไว้เท่าไหร่ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เป็นมือสองนะคะ แต่ว่าตรงนี้เขาเอาตัวนี้เขาทำสีไว้ มือสองก็เริ่มต้นอยู่ประมาณเกือบ20,000ค่ะ15,000 18,000ค่ะ แล้วก็มีผานสี่นะคะ ผานสี่ค่ะ ราคา30,000กว่าบาทค่ะ ผานสี่ตัวใหม่ๆ ค่ะ ผานสี่ ค่ะ แล้วตรงนี้เป็นผานมือหนึ่งนะคะ มีของ KLF นะคะ มือหนึ่ง KLF 29,500 บาทค่ะ ใบ 22 ค่ะ แล้วก็มี SPK ค่ะ 26,500 บาทค่ะ ใบ 22 ค่ะ ก็มี VJT ค่ะ ใบ 22 26,500 บาทค่ะ ปกติ 27,500 นะคะ ลด1,000ค่ะ มันตัวสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็มีตัวตัดหญ้าค่ะของ VJT ค่ะ พร้อมเพลาปั่นนะคะ ขนาด 1 เมตร 1 เมตร 30 เซนค่ะ 26,000 บาท แล้วค่ะเราก็มีสต็อกนะคะ พอดีร้านมันปิดแล้ว ค่ะ หนูมีสต็อกเป็นตัวตัดหญ้ามือหนึ่งตัวใหม่นะคะ ขนาด 1 เมตร แล้วก็เมตร 20 เมตร 30 เมตร 40 ค่ะ ไว้คอยบริการลูกค้านะคะ พวกหลังคา พวกอะไรต่างๆ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะ มาซื้อได้นะคะ แวะมาซื้อได้พวกลูกปืน พวกอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ ใคร สนใจสอบถามรายละเอียดอะไรก็โทรเข้ามาได้นะคะ ที่ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีเบอร์โทรศัพท์ 085-087-6581 ค่ะ ก็จะมีเพจนะคะ เป็นเพจ รถไถมือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงอุดรธานี ว.เจริญแทรกเตอร์วังสามหมอนะคะ เพจฝากกดติดตามด้วยค่ะ จะมีอัปเดต ค่ะ สินค้าที่เราจัดส่งต่อวันนะคะ แล้วก็การเก็บงานรถ ต่างๆค่ะ จะมีอัปเดตไว้รถตามสภาพกับรถที่เก็บงานงานสีงานเครื่องต่างๆ ค่ะ มีอัปเดตให้ลูกค้าชมนะคะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานว.เจริญแทรกเตอร์ วังสามหมอกันด้วยนะคะ